คุณกีตาร์สวรินทร์และคุณเหน่งพิชัยยุทธครับ เอาละครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับจะเริ่มที่กีตาร์นะครับกับเพลงที่ชื่อว่า
นิดนึง
เชิญครับ
เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้คนเราตาบอด เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้หัวใจเป็นทุกข์ แต่บางคนก็บอกว่าความรักทำให้เรามีความสุข <laughs> แต่ตัวฉันคิดว่าความรักทำให้เรากลายเป็นเด็ก พูดไม่ชัดเป็นเด็กน้อยนั่งคอยโทรศัพท์เช้าเย็น จะโตแค่ไหนก็มีงองแง ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาปึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้ง อย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อย่าถือสาเคียขอนิดนึง พูดไม่ชัดเป็นเด็กน้อยนั่งคอยโทรศัพท์เช้าเย็น จะโตแค่ไหนก็มีงองแง ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาปึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้ง อย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อย่าถือสาเคียขอ นิดนึง
เอาล่ะครับจากกีตาร์มาต่อกันเลยครับพี่พี่เหน่งพี่ต้องสุดนะทำดีที่สุดแล้วพี่เหน่งครับ
เหนื่อยใจเหลือเกินยิ่งไขว่คว้ายิ่งไกลยิ่งห่าง ยอมแล้วทุกทางไม่เดินต่อไป หมดสิ้นแรงพลังหมดความหวังแม้เริ่มต้นใหม่ ท้ แท้เสียใจยับเยินกลับมา ความดีสั่งสมมานานไม่เคยเพียงพอสักอย่าง ทำดีกี่ครั้งไม่เคยพอใจ ทำผิดเพียงครั้งก็ซ้ำให้กลายไปเป็นเรื่องใหญ่ นี่ใช่ไหมผลของการทุ่มเท ทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครเข้าใจ ดีที่สุดแล้วชีวิตยังพังทลาย ต้องอยู่สู้ทนผ่านคืนวันนั้นโหดร้าย ขอได้โปรด เห็นใจ ขอบคุณครับ
เอาละครับหนึ่งร้อยหนึ่งโหวตวัน W ครับผมรู้นะคุณลำบากใจมากๆแต่คุณต้องโหวตแล้วละครับกีตาร์หรือพี่เหน่งเชิญโหวตครับ ตอนนี้นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งโหวตทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วละครับ ขอดูคะแนนครับ ว้าย เก้าสิบสาม ต่อแปด ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสด ห้าหมื่น บาทจากธนาคารกรุงศรีนะครับ พี่เหน่งครับ
ครับ
การแสดงเมื่อสักครู่นี้พี่คิดว่า เก้าสิบสาม คะแนนเป็นของพี่หรือเปล่าครับ
ของผมแน่นอนครับ
พี่เหน่งกำลังแข่งกับเด็กตัวเล็กๆน่ารักคนนี้นะครับ
ถ้าเขากล้ามาแข่งรายการผู้ใหญ่ได้ก็ต้องยอมรับได้ครับ
โอ้ พี่จะพูดแต่ละคำเนี่ยระวังทางบ้านด้วยนะ กลับบ้านไปเนี่ยพี่ระวังนะตอนนี้พี่ถูกหมายหัวไว้แล้วนะ พี่พูดอะไรดีๆกับน้องหน่อยไหมอ่ะเออพูดดีๆให้มันน่ารักน่ารักแบ๊วๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กีตาร์ลูกเอาตังค์ไปกินขนมนะลูกนะ
เออ อะไรแบบเนี้ยกีตาร์ กลัวลุงเหน่งไหมลูก
กลัวค่ะ
<laughs> มีคำแนะนำดีๆน่ารักน่ารักที่จะบอกลุงเหน่งไหมเงินห้าหมื่นนี้ก็เยอะเนอะกีตาร์ว่าเยอะไหมคะ
ก็เยอะค่ะ
อืม
เอาไปนะคะ
พี่เชื่อผมพี่ไม่ต้องพูดอะไรพี่ก็เป็นฆาตกร นี่ผมพยายามช่วยพี่สุด
ที่พูดมาผมไม่ผมไม่น่าผมไม่น่าพูดเลยทั้งหมดนั้น
นี่ผมช่วยพี่เต็มที่แล้วล่ะเอาละครับคิดให้ดีนะคิดให้ดีนะครับกีตาร์คิดให้ดี และนี่คือช่วงเวลาของความเป็นจริงครับ ตั้งสตินะ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับเก็บเงินครับ หนึ่งคนบนนี้จะได้เข้าสู่รอบต่อไปใกล้เงินสิบล้านบาทมากขึ้นแต่อีกหนึ่งคนต้องกลับบ้านมือเปล่า ผู้ชนะ The Winner is ในรอบนี้ คือ คุณเหน่งครับ โอเคนะผมเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่เหน่ง นะกอดน้องหน่อยนึงกันกันฆาตกร
ไปไป
ไปส่งน้องหน่อยเร็วไปเลย และพี่เหน่งคือผู้ชนะในรอบนี้ครับ